วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นพระอาทิตย์ อาทิตย์ขึ้น สุริยุปราคา ชีวิตจะรุ่งโรจน์หรือจะมืดมิด พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป เสริมทานบารมี ให้สิบได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ ศูนย์กลางแห่งระบบสุริยะ ผู้มอบแสงสว่างและพลังงานแก่ทุกชีวิต สัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ ความยิ่งใหญ่ และอำนาจ พระอาทิตย์ คือภาพแทนที่ทรงพลังที่สุดของพลังชีวิต ความสำเร็จ ชื่อเสียงเกียรติยศ และความชัดเจน แสงอาทิตย์ที่สาดส่อง คือการปัดเป่าความมืดมิดและอุปสรรคทั้งปวง ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นพระอาทิตย์ จึงเป็นหนึ่งในความฝันมงคลขั้นสูงสุด คือภาพสะท้อนว่าชีวิตของคุณกำลังจะรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ มีอำนาจบารมีและมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ทุกสิ่งที่คุณทำจะสว่างไสวและปราศจากอุปสรรค วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝัน อันเจิดจรัสนี้กัน ว่าพระอาทิตย์ในฝันของคุณนั้น คือแสงแห่งรุ่งอรุณที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือคือเงามืดของสุริยุปราคาที่เป็นสัญญาณเตือนถึงการสูญเสียอำนาจ พร้อมเลขนำโชคที่จะช่วยให้ชีวิตคุณสว่างไสวไปด้วยโชคดี เรามาเจาะลึกคำทำนายใน 8 สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่ 1 ฝันเห็นพระอาทิตย์ขึ้น หรือแสงอรุณ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่ดีเยี่ยมที่สุด บ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เป็นช่วงเวลาที่เคราะห์ร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป และชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ทุกสิ่งที่คุณริเริ่มในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ ด้านการงาน เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง จะมีความเจริญก้าวหน้าและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ด้านการเงิน การเงินจะดีขึ้นอย่างมาก จะมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ปัญหาหนี้สินจะคลี่คลาย ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ ที่จะนำความสุขและความสดใสมาให้ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง เหมือนได้เริ่มต้นกันใหม่ คำเตือน นี่คือรุ่งอรุณแห่งชีวิตของคุณ จงกล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ และไขว่คว้าโอกาสที่กำลังจะเข้ามา สถานการณ์ที่ 2 ฝันเห็นพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันส่องสว่างจ้า คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกว่า คุณกำลังอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่คุณมีอำนาจ บารมีและพลังอย่างเต็มเปี่ยม ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง ด้านการงาน การงานจะรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงสุด จะได้รับเกียรติยศและเป็นที่น่าเกรงขาม ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินจะพุ่งสู่จุดสูงสุด มีความมั่งคั่งและมั่นคงอย่างสมบูรณ์ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะมีเสน่ห์อย่างมาก เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนรอบข้าง ส่วนคนมีคู่ สถานะของครอบครัวจะถูกยกระดับให้สูงขึ้น คำเตือน จงใช้พลังและอำนาจในช่วงเวลานี้ในทางที่สร้างสรรค์ และจงถ่อมตนอยู่เสมอ เพราะเมื่อถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็ย่อมมีวันที่จะลดลง สถานการณ์ที่ 3 ฝันเห็นพระอาทิตย์ตก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของช่วงเวลาหนึ่ง อาจหมายถึงการสิ้นสุดของโครงการ การเกษียณอายุ หรือการจบสิ้นของปัญหา เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน และการทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ด้านการงาน โครงการที่คุณทำมาอย่างยาวนาน กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ลง อาจหมายถึงการเกษียณ หรือการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ไปสู่บทบาทที่สงบขึ้น ด้านการเงิน อาจหมายถึงการสิ้นสุดของแหล่งรายได้บางอย่าง แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ใช้เงินที่เก็บออมมา ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความวุ่นวายใจในเรื่องความรักจะสงบลง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่สงบสุขและมั่นคง คำเตือน จงยอมรับการเปลี่ยนแปลงและการสิ้นสุดของวัฏจักร และใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับรุ่งอรุณครั้งใหม่ สถานการณ์ที่ 4 ฝันเห็นสุริยุปราคา หรือราหูอมอาทิตย์ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดี และเป็นคำเตือนที่รุนแรง บ่งบอกถึงการสูญเสียอำนาจ การเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ในบ้าน แสงสว่างแห่งความสำเร็จกำลังจะถูกบดบังด้วยอุปสรรคครั้งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะมืดมนและเต็มไปด้วยปัญหา ด้านการงาน ให้ระวังการถูกเลื่อยขาเก้าอี้ การถูกปลดจากตำแหน่ง หรือความล้มเหลวของโครงการ ผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุน อาจหมดอำนาจลง ด้านการเงิน จะประสบกับวิกฤตทางการเงินอย่างหนัก หรือมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ก้อนใหญ่ ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความฝันนี้เน้นที่อำนาจและบารมี ส่วนคนมีคู่ ให้ระวังเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้าน โดยเฉพาะบิดาหรือผู้นำครอบครัว คำเตือน นี่คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท จงถ่อมตนและหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงนี้ สถานการณ์ที่ 5 ฝันเห็นพระอาทิตย์ทรงกลด คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลสูงสุดที่หาได้ยากยิ่ง บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับบารมีและโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจะประสบความสำเร็จอย่างอัศจรรย์ มีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นที่เคารพนับถือไปทั่วทุกสารทิศ ด้านการงาน จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างสูงส่ง จะได้รับตำแหน่งที่มีเกียรติ และจะสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้อย่างง่ายดาย ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นอย่างมาก มีความมั่งคั่งและมั่นคง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคู่ครองที่มีบุญบารมีสูงส่ง ส่วนคนมีคู่ ชีวิตครอบครัวจะสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองอย่างที่สุด คำเตือน จงรักษาคุณงามความดี และความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ แล้วบารมีจะคอยคุ้มครองคุณตลอดไป สถานการณ์ที่ 6 ฝันว่าพระอาทิตย์ร้อนแรงเกินไป คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความทะเยอทะยาน หรืออารมณ์ที่รุนแรงเกินไป จนอาจจะเผาไหม้ตัวคุณเองและคนรอบข้าง คุณอาจจะทำงานหนักเกินไป หรือมีความโกรธที่รุนแรง ซึ่งกำลังจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและความสัมพันธ์ ด้านการงาน ความมุ่งมั่นที่มากเกินไป อาจนำไปสู่ภาวะหมดไฟ หรือสร้างความขัดแย้งรุนแรงกับเพื่อนร่วมงาน ด้านการเงิน ให้ระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่การขาดทุนอย่างหนัก ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจกำลังหลงใหลใครบางคนอย่างหัวปักหัวปำจนขาดสติ ส่วนคนมีคู่ อารมณ์ที่รุนแรงของคุณ อาจกำลังจะทำลายความสัมพันธ์ คำเตือน จงเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายและควบคุมพลังงานของคุณ ความสำเร็จที่ดีควรมาพร้อมกับความสมดุลของชีวิต สถานการณ์ที่ 7 ฝันเห็นพระอาทิตย์ที่ถูกเมฆบดบัง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่บ่งบอกถึงอุปสรรคชั่วคราว คุณอาจกำลังเผชิญกับปัญหา ความเศร้า หรือความสับสน ที่มาบดบังเป้าหมายและความสำเร็จของคุณ ทำให้รู้สึกท้อแท้และกังวลใจ ด้านการงาน โครงการที่คุณทำอยู่อาจพบกับปัญหา หรืออุปสรรคชั่วคราว ทำให้งานต้องล่าช้าออกไป ด้านการเงิน การเงินอาจติดขัดเล็กน้อย แต่จะเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆ ด้านความรัก สำหรับคนโสด ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่คืบหน้า เพราะความไม่ชัดเจน ส่วนคนมีคู่ อาจมีเรื่องขัดใจกันบ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต คำเตือน จงใจเย็นและอดทน เมฆหมอกเหล่านี้จะจางหายไปในไม่ช้า ขอเพียงคุณยังคงมุ่งมั่นต่อไป แสงอาทิตย์ก็จะกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง สถานการณ์ที่ 8 ฝันเห็นพระอาทิตย์สองดวง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่แปลก และบ่งบอกถึงความขัดแย้งระหว่างผู้มีอำนาจสองฝ่าย หรือทางเลือกที่ยิ่งใหญ่สองทาง คุณอาจกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างเจ้านายสองคน หรือต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ด้านการงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร หรือเกิดความขัดแย้งรุนแรงในระดับผู้บริหาร ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อคุณ ด้านการเงิน อาจมีข้อเสนอการลงทุนใหญ่ๆ เข้ามาให้เลือกสองทาง ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะมีคนที่มีบารมีเข้ามาให้เลือกสองคน ส่วนคนมีคู่ อาจมีความขัดแย้งรุนแรงระหว่างผู้ใหญ่ในครอบครัวสองฝ่าย คำเตือน จงวางตัวเป็นกลาง และอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของผู้มีอำนาจ จงใช้สติไตร่ตรองในการตัดสินใจเลือกทางเดินของคุณให้ดี ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นพระอาทิตย์นั้น มีความเชื่อมโยงกับแสงสว่างและความยิ่งใหญ่ ตามตำรา พระอาทิตย์คือเลข1หรือเลข9เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นพระอาทิตย์ทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ 1 ชุดเลขแนะนำ 1991 1199 พระอาทิตย์ขึ้น เป็นเลขแห่งการเริ่มต้น 1 และ 5 ชุดเลขแนะนำ 1551 สุริยุปราคา เป็นเลขเตือนเคราะห์แต่ให้โชค 1 และ 8 ชุดเลขแนะนำ 1881 พระอาทิตย์ทรงกลด ให้เน้นเลข 9 และ 0 ชุดเลขแนะนำ 9009 พระอาทิตย์ตก เป็นเลขแห่งการสิ้นสุด 1 และ 6 ชุดเลขแนะนำ 1661 สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นพระอาทิตย์ ก็คือภาพสะท้อนของพลังชีวิตและความสำเร็จของเรา คือการย้ำเตือนให้เรากล้าที่จะเริ่มต้นวันใหม่ยังมีความหวัง มุ่งมั่นที่จะไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุด แต่ก็ต้องรู้จักที่จะพักผ่อนเมื่อถึงเวลา และที่สำคัญจงอย่าปล่อยให้ความมืดมิดของอุปสรรค มาบดบังแสงสว่างที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงามและสถานะทางสังคม นั่นก็คือฝันเห็นเครื่องประดับ ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ เสริมทานบารมี ให้10ได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ